นี่ซื้อร้านเพิ่นนะครับ ซื้อร้านเพิ่น สวนเฟื่องฟ้า คุณทองสุข บอกนามสกุลพร้อมคุณทองสุขของนอก คุณพรทิพย์ของนอก อันนี้เมียเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ของเบอร์ของลุงสุขนะครับผมอันนี้ของเอ่อเมียเพิ่นนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม มาเมื่อนี้สิพามาเบิ่งเอ่อสวนเฟื่องฟ้าของลุงสุขนะครับผม เป็นสวนเฟื่องฟ้าของพี่เมียผมเองนะครับผม ตั้งอยู่ ตั้งอยู่เอ่อถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดมเนาะพี่น้องกำลังงามเลยตอนนี้กำลังงามนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับผม อันนี้สิเป็นกระถางน้อยนะครับผมกระถางน้อยแล้วก็สิมีดอกเห็ดนี่ครับดอกเห็ดเจ้าของบ่อยู่เมื่อกี้เว่ากันอยู่ว่าเดี๋ยวสิมาถ่าย ลง YouTube เด้อว่าไปว่าไปแม่สันว่า สงสัยไปหาขุดต้นไม้อยู่นะครับนี่เบิ่ง อันนี้เป็นดอกเห็ดนะครับผม หลากหลายสีสีขาวสีชมพูนะครับ ครับไอ้ตัวนั้นกับบ่รู้ราคาเจ้าของบ่อยู่นะครับผม เบิ่งซุป เขาสินับเป็นปี๊บจังไดผมผมบ่รู้คือกันนะครับนับเป็นเอ่อสองปี๊บสามปี๊บอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง ครับ อันนี้ดอกเห็ดใหญ่พี่น้องโอ้ยคน สวยๆงามเลยมีหอดนก วุ้นครับผลนกพี่น้อง ครับยามมึงเรื่อยๆนะครับผม เขาสินับเป็นปี๊บเป็นยัง ไอเช่าสวนดอกไม้เขานับเขาขายกันนะครับแล้วก็พวกความสวยงามพร้อมนะครับผมบางทีขนาดปี๊บซ้ำกันแต่ว่าความสวยงามบ่ซ้ำกันก็อีกคนละราคานะครับ ก็เฮ็ดยากนะครับสว่าจะได้รูปทรงแบบนี้นะครับผม โอ้หุ่นสุ่มพี่น้อง อันนั้นเป็นสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ พอมื้อนี้เจ้าของมาอยู่นะครับ เอายางมาเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกระถางพลาสติกกระถางน้อยนะครับกำลังติดดอกก็มีบ่ทันติดดอกก็มีนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้อันนี้เป็นดอกเห็ด ใหญ่ขึ้นมาน้อยนึงนะครับผมเป็นดอกเห็ดพี่น้อง ผมลงไปชุดก่อนได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ผมก็เลยมาทายลงมาอีกแค่นึงนะครับหาเทียพี่น้องสนใจเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ครับ นี่ดอกเห็ดรุ่นใหญ่เติบนะครับเพิ่นดอกเห็ดรุ่นใหญ่เติบขนาดจักปีผมบ่รู้นะ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดสวนเฟื่องฟ้านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปนกพี่น้องนกนี่กระถางจักบาทก็บ่รู้คือกัน นี่ครับนก ดอกเห็ดใหญ่โอ้พี่น้องพุ่นนะ อุ้ย ส่วนมากสิเป็นดอกเห็ดหลายกว่านะครับดอกเห็ด นี่ครับพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไปให้นะครับผม กระถางนี่น่าสิประมาณร้อยหรือเท่าไหร่ผมบ่รู้จักคือกันนะครับ เดี๋ยวสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งนะครับผม นี่ครับ กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นี่เป็นนกยุงนะครับผมนกยุงนี่นกนกยุง โอ้หลากหลายพี่น้องสวยงามสีสีขาวสีม่วง อันนี้นะเขาเสียนใบด่างนะครับผม ผมไม่รู้นะนี่นี่ใบด่างนะมาเบิ่งเป็นไกลๆพี่น้อง เสียดายเจ้าของ เจ้าของเขาบ่อยู่นะครับเจ้าของอยู่สิได้ความรู้หลายกว่านี้อยู่นะครับ พี่น้อง โอ้คนอ่ะ อันนี้ก็ ดอกเห็ดนะครับแต่ว่ามีหลายหลายดอกนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก นะครับ นี่นกยุงผู้ใดสนใจพี่น้อง นกยุง อันนี้ดอกเห็ดไงนะครับ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก <laughs> ครับผมย้อนแสงมาพี่น้อง โอ้พุ่นอ่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ สวยๆพี่น้อง สวยงามมากนะครับ อันนี้ขนาดจักปีบรู้เพื่อนเจ้าของเขาไปอยู่ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับผม นี่รูปหัวใจพี่น้อง นะครับผม รูปหัวใจพี่น้อง เดี๋ยวกระถางน้อยกระถางพลาสติกนะครับเพราะท่านเอ่อจัดรูปจัดทรงนะครับจัดแล้วแต่ว่ามันไอ้กำลังแตกมาต้อง จัดให้มันอยู่ใน รูปในทรงมันอีกนะครับผม นี่ครับ รูปหัวใจพี่น้อง ส่วนมากกระถางน้อยหลายนะครับผมนี่ นี่ครับ โอ้คือสวยงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดสนใจผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม โอ้คนนะ ปกติเพิ่นสิมาหดน้ำตอนแลงช่วงเวลานี้แหละพี่น้อง ครับผม โอ้คือสวยงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดสนใจผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม โอ้คนนะ ปกติเพิ่นสิมาหดน้ำตอนแลงช่วงเวลานี้แหละพี่น้อง ครับผม เนี่ยเบื้องข้างหลังนกยุงพี่น้องย้อนแสงน้อยนะครับผม เอาละครับผมคลิปนี้ก็ไว้สำนีสกอนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่จะต่อไปนะครับผม หากใครสนใจก็เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไปให้ครับผมตามป้ายที่ผมถ่ายไว้นะครับผม ผู้ใดยกบ้านใหม่ต้องการเอ่อต้นไม้สวยๆไปประดับหน้าบ้านก็เดี๋ยวถิ่มเบอร์โทรไปให้นะครับ อย่าลืมบอกว่าเอ่อมาทางช่องคุณธนาวินนะครับผมอาจจะมีส่วนลดนะพี่น้องนะ อ่าคลิปนี้ไปสกอนพี่น้อง สวัสดีครับ